มาชมย่ามผ้าหมักโคลนจังหวัดสุโขทัยกันค่ะ งานทอมือที่มีลายท้องถิ่น เป็นเอกลักษณ์ เป็นลายผักแว่น ลายต่างๆนะคะ ที่เห็นในภาพนี้เป็นลายผักแว่น มีงานเดินเดินเส้นนะคะ ด้วยมือนะคะ เป็นย่ามสำหรับสะพายคู่กับซิ่นนะคะ นุ่งคู่กับซิ่น มีงานฝีมือแฮนด์เมดเลยนะคะ สวยๆ งามๆสะพายคู่กับการนุ่งซิ่น สาวๆ สุโขทัยส่วนใหญ่นิยมสะพายย่ามหรือหิ้วย่ามกันค่ะ มาเป็นสาวสุโขทัยกันนะคะ